กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องเดิมนะ The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่งกันอีกแล้วเนาะก็สำหรับคำสั่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่งทับ title กันโอเคนะครับคำสั่งทับ title คืออะไรคำสั่ง title ก็คือคำสั่งที่เอาไว้แสดงข้อความนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปกันเลยโอเคนะครับโลกเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเราก็จะพาไปใช้คำสั่งกันโอเคไปสำหรับคำสั่งทับ title นี้นะครับ ก็จะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับทับ title นะครับ title นะครับแล้วก็กดเว้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยก็ทับ title เว้นไว้ และอีกทีต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายคำสั่งนะครับ ว่าจะให้คำสั่งนี้ใช้กับใครโอเคครับ ก็ผมขอเลือกเป็น @p โอเคนะครับ ก็ @p ก็คือผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดนะครับ แต่ผมเป็นผู้ใช้คำสั่งไงก็ผมก็ใกล้สุดอยู่แล้วโอเคนะครับ ก็ถ้าเราเลือกเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ ก็เว้นไว้หนึ่งครั้งเนาะกด space หนึ่งครั้ง แล้วก็ทีเนี้ยเขาจะมีอยู่ 6 ตัวนะครับก็จะมี action bar clear reset subtitle time title ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตอธิบายนะครับ action bar ก็จะมีข้อความที่อยู่บนหลอด XP ของเรานะครับ ส่วน clear ก็คือจะเอาข้อความที่ขึ้นบนจอของเราเนี่ยออกไปนะครับ ก็คือลบข้อความของเราออกไปเนี่ยไม่ให้เกะกะอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้แบบลบออกไปถาวรเลยนะก็จะลบไปแค่ครั้งเดียวแบบเคลียร์หน้าจอของเราโอเคนะครับ ส่วน reset อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะเหมือนกับเคลียร์เนี่ยก็คือเคลียร์ข้อความที่อยู่บนจอของเราเนี้ยออกไปนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับ reset นะครับ ส่วน subtitle อันนี้ผมไม่เคยได้ใช้นะครับ แต่น่าจะเคยเห็นอยู่ ก็น่าจะเป็นข้อความที่อยู่บนจอเราเลยอยู่กลางจอเราเลยอะแต่คือแบบซ้อนไปซ้อนมาเงี้ยกันได้อะครับ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ก็ที่ผมเคยใช้ก็จะเป็น Action Bar กับ Title นะครับก็เดี๋ยวไปอย่างต่อไปเลย ถัดมาก็จะเป็น Time นะครับ Time ก็คือระยะเวลาข้อความที่ขึ้นบนจอเราครับ เช่น Subscribe สมมติว่าเป็นคำคำนี้ครับข้อความบนจอเราแบบนี้เนาะ Subscribe Time ก็คือตั้งเวลาข้อความครับก็จะให้ข้อความเนี่ยขึ้นนานเท่าไหร่ เช่นแบบสัก 5 วิ 10 วิก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น title เลยนะครับ title ก็คือข้อความที่แสดงกลางจอของเราเลย เป็นข้อความเดี่ยวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่ผม ยกตัวอย่างเนาะ เช่นคำนี้เลย subscribe แบบนี้เลยนะครับแต่อันเนี้ยผมใช้เป็น title นะก็จะแสดงให้ดูว่า title เนี้ยเป็นยังไง คลิปนี้ผมเอาแค่ 2 อย่างก่อนเนาะ เอาที่ใช้กันแบบง่ายๆ หลักๆ อะไรอย่างนี้เลย ก็จะมี title กับ action bar นะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้เลยก็ทับ title เป้าหมายคำสั่ง title แล้วก็ข้อความที่เราต้องการเลยนะครับ สำหรับ title นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยขึ้นกลางจอแบบนี้เลยนะครับนี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ข้อความที่ขึ้นกลางจอก็อยู่กับ ข้อความที่เราเขียนไว้เนาะว่าเราเขียนไว้ว่าอะไร ถ้าเราเขียนว่าไลค์ข้อความมาเป็นไลค์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น action bar นะครับ ก็พิมพ์เหมือนกันเลยทับ title เป้าหมายคำสั่ง action bar แล้วข้อความที่เราต้องการเหมือน title เมื่อกี้เลยนะครับ พิมพ์เหมือนกันเลยโอเคนะ เปลี่ยนแค่ข้อความที่เราต้องการครับเห็นไหมผมใช้เป็นข้อความสีเขียวเนาะเพื่อเป็นการที่จะได้แบบเห็นง่ายๆ ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็นี่นะครับก็จะขึ้นตามรูปแบบนี้เลยเนาะข้อความก็จะขึ้นแบบนี้เลย subscribe บนหลอด XP ของเราขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบกันนะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้ามีคำถามหรือมีข้อเสนออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ผมอ่านอยู่เสมอนะ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ โอเคเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โชคดีนะ บ๊ายบาย